Let's go.
โอ้โหเร็วจัง โอ้โหเร็วจังครับเพื่อนๆ
ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมช่อง รถไถซิ่งเมืองขุขันธ์นะครับ
ห้องห้อง
วันนี้ก็จะมาทำ
ก็ก็ก็
สีโครงโครงโครงใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ นี่จากสีแดงก็จะขัด ขาดแล้วก็พ่นสีขาวนะครับ อ่า แล้วก็สีถังเครื่องใหม่ ก็จะเริ่มทำให้มันดีขึ้นแล้วครับ ซึ่งผมปล่อยปละละเลยมาหนึ่งปีเต็มๆแล้วนะฮะเนี่ย รถนี้ไว้ใช้งานอย่างเดียวนะ ถ้ามีเงินก็จะซื้อคันใหม่มา
เหมือนขี้วัวชิบหาย
ถ้ามีเงินก็พอจะมีเงิน ถ้ามีเงินซื้อคันใหม่ได้อยู่เลย แต่อย่างนี้ก็เร็วอยู่นะ
ผมไม่ต้องซื้อครับ ผมขับ แอล สี่สิบ ก็พอ
สายใช้งานเนี่ย ก็เร็วกันนะบอกให้ ไม่ใช่ว่าไม่วิ่งนะโอ้โหแบบ
เราก็จะเอาไปเทิร์นห้าสิบมา
เร็วเหมือนกันอะไร
รถไถ
รถไถใคร
ไถกู
ทุย อีลีบ
อืมเอาไปเทิร์นมา
มาแขนถอยเลย
เป็นไฟที่อะไร
พ้นตรงนี้เลยเหรอ
เข้าร่มเลย ไปจะเฮ้ย
อืม
ไปจะ
ไม่รู้ บอกแล้ว แต่ไม่รู้ เอามา
ยิงอีดอกมารับขาย
ครับตอนนี้ก็ ยังถอดเอามาเอามาเล่อยู่นะ
นิเกอร์
ถอดเลยหนู
อันนี้เกอร์ ไอ้เหี้ย
เอามาปะใส่เลย
เดี๋ยวนี้ฮะ บอกที่ต้องใช้ว่าต้องวิวิวิดึกตุก
ใส่
เฮ้ยพูดมาจังวะ มาช่วยกันทำดิ
นี่ตุกนี่
ก็อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งทำ
นั่นมึงกดตัวนั้นลงด้วย
ตัวไหน
เอาแฮนด์ลงมันสูงไปเวลาครับนะ มันจะเปิดร้าย
เอาตรงนี้หนึ่งเนาะ เอาให้มันมันเอาอย่างนี้เลย
เบอร์สิบสี่
อันนี้มันตรงกัน
สิบสี่ สิบสี่หรือสิบห้าวะสิบสี่ สิบสองบอก จับเด้นม
จับไปดิ
ตรงไหนวะ ไม่หมุนไปมันก็มานี่หมุนไปเลย เออ โทษตัว
จับอ่ะ
วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนห้องเลยนะ เอาไปต่อ
ก็มันเล่น TikTok อยู่มันให้กูดูไอ้เหี้ย
นี่ฮะโครงลิงลม เดิมๆก็แรงได้นะครับ
ลิงลม
แค่เปลี่ยนมอรี่ แค่เปลี่ยนมอรี่
ไอ้สัตว์ มึงจะเอาเหรอ เออเจ๋งนะไอ้เหี้ยตีแม่งเลย
ใจเย็นๆครับใจเย็น อยู่ในกล้องนะฮะอยู่ในกล้อง
กล้องพ่อแม่งกูไม่สนมาแล้ว มาแล้ว
หันหน้าหนีทำไม
มาแล้ว
หมดไร โอ้เฮียมีมีแมงตายข้างในด้วยว่ามันมึนหัวตายว่ะ
โคตรเท่ครับท่านผู้ชมนะ
เออ
โซ่อะไรมาไทยกับโซ่
นี่ครับ ใส่อันใหม่เลยโคตรเท่อู้มันได้แห้งนี่เด้อ ดูดิมอลเล่สีเหลือง โคตรเจม โคตรเจมอ่ะเขาบอก
จับจับจับน้อง
ใส่ใส่เสร็จลองลองเอาวิ่งดูไหม
จับอะไร
จับจับจับ
จับอะไรล่ะ
จับหามึงมั่ง
นี่บอก
จับทางโน้นอ่ะ
ใส่เสร็จใส่เสร็จเดี๋ยวจะลองเอาวิ่งดูนะครับว่ามันจะวิ่ง เร็วแค่ไหนนะ
เดี๋ยวกูมีรถไถเป็นของตัวเองมั้งกูใส่เบอร์เจ็ดเลย
เฮ้ย
ต่อ
เออ เออ
เรนะเร
เฮ้ยดับมือดับมือดับมือเดิน
กูความใช่
ลองเตือนเรื่องมือ เตือนเรื่องมือ
ไม่พอดีหรอก จะเอามัน
เออพอดีเลย พอดีเลยติดจรืนเลย
รถเลยนะ
เกือบเกือบเกือบได้เลยครับท่านผู้ชม เกือบได้เลยนะท่านผู้ชมนะ
นี่สุพรรณรีโม่เหรอ
อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเอง ซื้ออีกซื้ออะไรซื้ออะไรกันเนี้ย
ไปซื้อว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองใส่สะพานอื่น ถอยอีกถอยอีก นี่ไม่ต้องถอยหรือแค่นี้เลย จับเอาหมุนเข้า ดูหนึ่ง ได้ไหม
เอาโครงลงดีกว่า
ยกบ่าวด้วยเกม
เออ
เอาไปเลยเฮ้ย
เออ
เหม็นอะไรวะ
เหม็นนะ
เหม็นๆเลย ตุ้ยดุน
เฮ้ย
ทำไมกูเหม็น
มันจะมอง
เอา
มันหลือ
เอาให้มันดับ
โอ้ปากเดิน
ได้เลยมัน ได้แค่นี้บอก เราจะสองเลย
อันละมัวได้ใช่อย่ามา
เยอะเลยว่ะ
มาเริ่ม กลางจริงเลย มันเน้นไป
มึงได้ไปแล้วไปเลยเลยได้มึง
เอา
โอ้แม่สาวน้อย
เจน้ำเบอร์ห้ามันก็กำลังกินโตเนาะ
มันเอาไว้วิ่งบนถนนอย่างเดียวเนาะ
ตะเพียนมวยพอรู้เรื่องเออสะพานไม่ใช่สะพานสอง เออสะพานสองว่าออก
มาดู
กันซีประการที่ไทยเป็นอมไม่คือเมียนะ
แม่มึงแม่เอาตัวกัน
พวกเลยด้วยหามา ทางหลุมทางหลุม
นี่รถ นี่เท่าเกียร์เท่าเกียร์สองโอ้เท่าเกียร์หนึ่งของเขาเลย เท่าเกียร์หนึ่งเลย ความเร็วอะ
เอาเกียร์ เร็วกว่าอีก
เกียร์หนึ่งอะเร็วกว่านี้อีก
คนละเครื่องเนาะ
ไปเกียร์สองมึงไม่ไปจรวดหามึง เออเฮ้อ หัวใหญ่อยู่ป่าวว่ามาตรงนี้วะ
ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า ทางไหนก็ไป
ไปหัวเสือเลย
เสือแม่งมึงวะไอ้เหี้ย ถ้ารออยู่
จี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 รบ้าเนาะ จีจีรบ้า
ง่ายเด็กเก่า
เหี้ย
เมื่อยชิบหาย กูอยู่เนาะ กูเจ๊
แย่ โอ้โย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 
ว่าจังได้หน้าเธอทนเยว่าโบร
รถดำรถดำทุกคนรถดำ
ถนนถนนโคตรโคตรขี้เหร่ครับเพื่อนๆ
เราบอกให้เอาแฮนด์ลงไอ้เหี้ยมันขับไม่ถนัด
ขับถนัดอยู่ ถนนหน้ามันทุเรศใช่ไหม
ทางไหนทางไหน
ทางขวามั้ง
ขวาขวาขวามันตรงดี
โอ้ยเยอะล้อ
เออ สุดแล้วเหรอ
ยัง
สุดดิ
โอ้ย
สุดดิ โอ้โหโยโย เออใช้ได้ใช้ได้ผ่านผ่าน
แต่ว่าตอน ว้าเฮ้ยโจ คุณทายเอาให้เฮ้ย
ซื้อโจ เฮ้ยข้างหน้าหลุมไอ้เหี้ยข้างหน้าหลุมไอ้สัตว์
ลงลงลง
เฮ้ยเหี้ย
ลง ลงเอาไปท้ายเต้าหนู ไม่ยิ้มกันลุงหมาบ้าง
ข้างหน้าอีกหลุมเลยมึงเอ้ย เออ
ไอ้ที่ควันลุงไทยโอ้ยเต้าสิ เขาไม่เลือกอะไรไฟตัว หน่วยเอามาหน่วย
ให้โดนว่าติ่งเลยไหมไอ้เหี้ย เก่าแบบนี้แล้วนะ เดโด ไปทางไหนวะ โจก
เออมันไปยิงตาหวานมา
โอ้
อะไร
โอ้ โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้หลุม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 
เอออย่าลืมดิรถมึงไม่มีแหนบไอ้มึง
หลุมครับหลุม
มึงไปทางไหนเนี่ย
ซ้าย
ก็หลุมเลยเนี่ย
งาตุ้นไป ไป ไปใช่
เอ้ย อยู่บนเขาผ่าน
มอลเล่เบอร์ห้าครับ มอลเล่หน้า เราไม่ค่อยเนี่ยตุ้นเองไม่รุ่นเดียว เรามันมาช้ากว่าตัวเล็กอีก
โอ้โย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 
โอ้
โอ้
มันเราเป็นคนตื่นเลยนะเราโอ้โอ้
รอบมามึงไปไวกว่านี้อีก ใส่พานข้างใส่พานข้าง
ตรงไหนมันทางตรงๆสวยๆวะ
ทำไมมันมันก็อย่างนี้วะ เอาขอบตาดำแน่เลย
โอ้โหโอ้โหแรงโอ้
เห็นไอ้ดุนตอนนั้นตอนไปคาดอยู่บ้านติมอ่ะแม่งทกอ่ะไอ้เหี้ยขอบตาดำหมดตัว
เลยเด้
ใส่ใส่ใส่เออ ตีร่วง
มันนี่กาเลยว่ะ
เออ
ประวัติ
ไอ้เหี้ยตอนไปคาดอ่ะก็ขอบตาดำหมด
ตอนตราว่าทองกล่องวะ
นี่เลี้ยวไปนี่นี่ตรง ทางดีอยู่
ไม่น่าบอกเขาทันหลุด
หลุด
หลุดไหม
หลุด
อ่ะพูดเคยเอานั่นยินหลุด โอ้หลุดหลุดหลุด หลุดหลุด อ่ะแก้วตาอู้นายกินหลุดมันเนี่ยกี่
งานหลุดกันกัน
เฮ้ยมัน
หลุดเนาะ
หลุดหลุดไม่กี่ นี่คือ ป่ายางครับ สวนยางบ้านบ้านเขือกนะครับ
ของเขาเหรอ
ใช่ เลี้ยวซ้ายไปนอนตรง
โอ้ขวดลอยอย่างไรครับ
เอาตรงเล่าป่ะวะ
เฮ้ยเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายนี่ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวขวาได้ซ้ายก็ได้ นี่เลยมึงทางดีอยู่แล้วทางเลย
ตราตรมองมอง
ไอ้สุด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  ไอ้สุดไอ้สุด
สุดเลยไหมสุดเลยไหม โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
เร็วจัง โอ้โห เร็วครับเพื่อน โอ้โหเร็วจังครับเพื่อน
ไอ้สุดไอ้สุด
โอ้ โอ้โห โอ้โหรถกระบะครับ วู้ นึกว่ารถกระบะวิ่งครับ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเบรกเบรกเบรกครับเบรกหอนครับเบรกหอนเอียกเอียกเลยครับ
ดำหมดแล้วกว่า
นึกว่ารถกระบะครับผม อะไรจริงๆยังไม่สุดนะครับถ้าน่า
โอ้เร็ว
ต้องเสียงหมากันนะครับ
บ้าเลยเยอะ
ถ้าถ้าไปถนนใหญ่น่าจะเร็ว ความเร็วผมไม่รู้ครับถ้าวัด จี พี เอส จะได้เท่าไหร่อะ
ความเร็วผมได้ร้อยกว่าผม
ถ้าวัดจี พี เอส น่าจะได้ไม่ไม่รู้ได้เท่าไหร่ เราลองใส่มอลเล่เบอร์ห้าดูครับ ก็เร็วจริงๆอ่ะ
พันเครื่องเอาพันเครื่องเป็นกี่ไม้หรือไงวะกี่
เลี้ยวแม่งเลยเฮีย
เลย เครื่องสุดอะไรมาอยู่อุ้ยทำไมนี่สาเตามาเพื่อนเรา
น่าสนใจนะแถวนี้มันมันแถวหมู่บ้านผมไม่ค่อย
นั่นหรือมันป่งคอนกรีตด้วย
ไม่ไม่ได้ติดกับ ถนนใหญ่นะครับ
อันหน่วยปะ
ถ้า
น้ำมันน้ำมันก็เริ่มโยกเนี้ย
ถนนใหญ่มันอยู่ไกลครับ ใครอยากสนับสนุนก็ติดต่อมาได้ครับ
เบอร์ไม่บอก
ต่อมาที่เพจอับดุลนะ
เดี๋ยวจะ
เป็นแอปดุลครับ
ทิ้ง ทิ้งเบอร์ wallet ไว้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเรานะ
ได้
จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ ทิ้งเบอร์ wallet นะ สนับสนุนสิบบาทก็ได้ครับบาทเดียวสองบาท
สองบาท
ไม่ ไม่โลภครับแล้วแต่ครับใครไม่อยากก็ไม่เป็นไรครับ
อ้วน
เพราะว่าผมก็เก็บเงินเอง
ลัดลัดหน่อย
ค่อยนะครับค่อยหน่อย
ค่อยเลยไอ้เหี้ย
เออเออ ไอ้แรงยิงใส่เกียร์สองลงไปดิ ขนขี้ยังปั๊มมาแล้วตัว
เออใส่ใส่มันใหญ่เนาะ
ใส่เล่ใหญ่ใส่
เครื่องรถรถผมไม่ไม่ใหญ่นะครับเครื่องเจ็ดห้าครับเครื่อง
เฮียรถติดแม่งไม่ต้องดันเลยกว่ารถไม่ต้องเอารถ
ขึ้นเฉย
เป็นเครื่องเก่ามากครับ
มาดันเลย
ขึ้นเฉยเนาะ
ขึ้นเฉยขนหนักด้วย
ยังจะเชื่อ
ไอ้เฮียนั่นก็นั่งขับรถไถอยู่เฉย มอง ช่วยกันเลยว่า
ตั้งแต่ซื้อมาใช้งานใช้งานอย่างเดียวครับไม่เคยได้หยุดครับ
อ๋อ โยกเบาโยกเบา เนี่ยทางเรา
ส่วนมากจะขนของหนักตลอดเวลาเลยครับ
การนี่เหรอ
บังรึม
บางบางเออบอลอะไร
เรียก
โอ้โห
ท่านผู้ชม
สุราบางก็ถ่ายให้นี่ เออถ่ายแล้ว เออถ่ายถ่าย
นี่บอกนะไม่ได้กดถ่าย
ถ่าย
ผ่อนเลยผ่อนเลย
ดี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  เสียงเบรก
มีเมาครับมีเมา
ต้องไปผ่อนนี่เนาะเกมเนาะ
เมาควันหน่อยเด้อครับเมาควัน
ผ่อนนี่ใช่ไหม
นี่คือถ้ำครับ ถ้ำถ้ำ นา ไม่ใช่ปลายนานะครับกระท่อมหน้านา
ปะ
อ่ะพี่ปิดคลิป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลดถ่ายถ่ายไป สุดจัดประหลัดขิกครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับ อี พี ต่อไปก็จะถ่ายให้ดูครับทำสีโครงใหม่ครับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบ เพียงนี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวกูกลับมานะมาพ่นสีต่อเขย่า
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายแล้วครับ
Let's go.